สวัสดีค่ะนะคะพบกับน้องเอิญที่โตออโต้คาร์ค่ะ แล้วก็ในคลิปนี้น้องเอิญจะพารถ SUV แบบ 5 ที่นั่งมานำเสนอให้กับคุณลูกค้าค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคันนี้เขาคือ NISSAN X-TRAIL 2.0 S Hybrid ปี 2017 นั่นเองค่ะ รถคันนี้ถือว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะคะ เพราะว่าใช้เครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองค่ะ แล้วก็มีความคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับออปชันที่ได้มานะคะ เดี๋ยวเอิญจะพาไปดูออปชันด้านในต่างๆเนาะว่าเขาให้อะไรมาบ้าง แต่ตอนนี้เรามาดูเรื่องดีไซน์กันก่อนเลยสำหรับด้านหน้านะคะ ออกแบบมาได้สวยงาม เรียกว่าลงตัวมากๆนะคะ เป็นการออกแบบด้วยกระจังหน้าโครเมียม แล้วสังเกตว่ามีแถบสีฟ้าทั้งด้านบนแล้วก็ตรงสเกิร์ตด้านล่างด้วย อันนี้คือจะบ่งบอกให้รู้ว่าคันนี้คือเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองค่ะนะถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินปกติจะไม่มีจะเป็นกระจังหน้าธรรมดานะคะ แต่อันนี้มีสีฟ้าให้เห็นชัดเจนเลยเนาะแล้วก็ ในด้านของไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็รุ่นนี้นะคะมีไฟ Daytime Running Light ด้วยนะคะเวลากลางวันหรือกลางคืนก็จะเปิดแบบออโต้สวยงามมากๆค่ะ เอาแหละตอนนี้นะคะเดี๋ยวเอิญจะพาเดินชมรอบรถเลยไปด้านข้างกันก่อนเลยค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะเดี๋ยวเอิญพูดถึงเรื่องของยางก่อนเลยเนาะสำหรับยางเนี่ยเท่าที่เอิญดูตอนนี้เนี่ยสภาพเนี่ยถือว่าได้ถึง 80-90% เลยนะคะก็ เท่ากับว่าไม่ต้องเปลี่ยนยางสามารถขับได้ต่อนะคะนะก็ประหยัดค่ายางไปได้เยอะเลยนะสำหรับรหัสหน้ายางของเราอยู่ที่ 165 65R17 นะคะ ขนาดยางเนาะแล้วก็ขนาดของล้อแม็กอลลอยของเราก็อยู่ที่ 17 นิ้วนั่นเองค่ะ ขอบ 17 เนาะยางแล้วก็แม็กตอนนี้เนี่ยเอิญถือได้ว่าสภาพดีมากๆนะคะ แล้วก็แม็กเขาเนี่ยได้มาจากโรงงานเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ สีบรอนซ์เงินแบบนี้ค่ะ ปัดเงา โอเค มาดูที่กระจกมองข้างนะคะสำหรับรุ่นนี้กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วที่เอิญชอบมากเลยคือไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง สังเกตถ้าเอิญรีวิวรถรุ่นอื่นๆ แบรนด์อื่นๆเนี่ย กระจกมองข้างไฟเลี้ยวอ่ะมีอยู่แล้ว แต่ว่าคันนี้ลักษณะการออกแบบดีไซน์เขาจะไม่เหมือนกับแบรนด์อื่นๆ คือจะดูเล็กแต่เรียวดูโฉบเฉี่ยว แล้วก็ได้มาเป็นเส้นยาวแบบนี้เลยนะคะ ทั้งกรอบของกระจกมองข้างเลยนะคะ สวยงามมากๆนะคะ เวลาเปิดไฟเลี้ยวเนี่ยเห็นชัดเจน แล้วก็ดีไซน์สวยด้วยเนาะ ด้านล่างลงมาค่ะ จะมีสัญลักษณ์คำว่าไฮบริดนี่สำหรับรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นไฮบริดแล้วก็จะแจ้งทั้งข้างหน้าเลย สีฟ้าเนาะให้รู้เลยว่าสัญลักษณ์ของรถคันนี้เป็นไฮบริดด้านข้างก็จะแจ้งด้วยค่ะว่าเป็นรุ่นของเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองค่ะ มือจับก็เป็นมือจับโครเมียมนะคะ รุ่นนี้จะได้กุญแจเป็นกุญแจ Smart Keyless นะคะ สามารถเปิดปิดประตูด้วยมือจับแบบนี้ได้เลย เอามือสอดลงไปนะคะ แล้วก็เปิดได้เลยแบบนี้นะคะ ทั้งฝั่งคนนั่งซ้ายแล้วก็คนขับด้วยค่ะ การออกแบบนะคะ โครเมียมเนี่ยก็จะมีการออกแบบที่บริเวณของประตูขอบประตูด้านบนแล้วก็ด้านล่าง ลากยาวไปถึงด้านหลังเลยนะเดี๋ยวเอิญจะพาไปดู ด้านฝาท้ายนะคะว่าออกแบบดีไซน์มาเป็นยังไงกันบ้าง ตามเอิญมาได้เลยค่ะ สำหรับด้านท้ายของเจ้า X-TRAIL 2.0 S Hybrid คันนี้นะคะเรามาดูหน้าตากันดีกว่านะ สัญลักษณ์ Hybrid มีอยู่ตรงด้านขวานะคะ แล้วก็ไฟท้ายไฟเบรกของเราสวยงามมากรู้สึกว่าคันนี้เนี่ยการออกแบบของเขาเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของโครเมียมนะคะ เพราะว่าในกรอบของไฟท้ายเนี่ยจะมีการตกแต่งด้วยโครเมียมนะเป็นขอบด้านในสวยงามมากเลยอ่ะจะเห็นเวลาเราขับรถ ตามท้องถนนไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะคะ จะยิ่งเห็นแล้วสวยมากขึ้นนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 อยู่ที่สปอยเลอร์ด้านบนนะคันนี้ก็มีการตกแต่งเป็นสปอยเลอร์มาให้จากโรงงานเลยนะคะ สังเกตด้านบนขึ้นไปอีกนะคะ ก็จะเป็นเสาอากาศที่ทำมาเป็นรูปลักษณะแบบใหม่แล้วทันสมัยแล้วก็คือครีบฉลามนั่นเองค่ะ มีอะไรบ้างลืมบอกไปนะคะ เรามีกล้องมองหลังด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเอิญเปิดดูด้านในดีกว่า ก่อนที่จะเปิดด้านในแจ้งอีกนิดนึงว่าสำหรับคันนี้มีระบบไล่ฝ้าแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนด้วยนะคะ เรามาดูข้างในดีกว่าสำหรับคันนี้เนี่ยเป็นรถ SUV 5 ที่นั่งแล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์ด้วยสามารถวางสัมภาระได้เยอะมากนะคะ สำหรับตอนนี้เอิญเปิดมาก็จะเห็นว่าพื้นที่ด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างอยู่เหมือนกันนะคะวางของได้เยอะและก็มีตรงนี้ด้วยมีช่องนี้เอิญขอเรียกว่าช่องลับแล้วกันนะสามารถวางของได้อีกนะคะของที่แบบไม่ใหญ่มากนะคะก็เก็บตรงนี้ได้เครื่องมืออะไรก็แล้วแต่นะคะวางตรงนี้ได้เลยโอเคแต่ถ้าเกิดไม่พอวางไม่พอนะคะผู้โดยสารอาจจะมีแค่ด้านหน้านะข้างหลังเนี่ยไม่มีคนนั่งก็ทำอย่างนี้เลยเดี๋ยวเอิญทำให้ดู ง่ายมากๆนะคะผู้หญิงก็สามารถพับเบาะเองได้ง่ายๆนะคะจะมีตัวดึงแบบนี้แล้วก็พับลงมาอย่างนี้สามารถพับได้ทั้งหมดเลยทั้งแถวเลยนะคะก็ จะแบบ ได้พื้นที่เยอะขึ้นไปอีกเวลาเราวางของที่มีลักษณะค่อนข้างแบบยาวนะคะก็วางพาดเข้าไปได้เลยโอ้สะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับคันนี้เอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้เอิญขอปิดฝาท้ายแล้วก็เดี๋ยวเราย้ายกันไปที่ด้านในกันดีกว่าเดี๋ยวไปนั่งตรงฝั่งคนขับก่อนเลยนะคะว่า ฟังก์ชันที่เขามีมาให้ออปชันต่างๆเนี่ยที่เอิญบอกว่าคุ้มค่าเนี่ยไปดูกันค่ะว่าคุ้มค่าขนาดไหนมา โอเคนะคะสำหรับด้านในนะอย่างแรกเลยคือเบาะก่อนนะเอิญขอขยับเบาะก่อนนะคะ เบาะรุ่นนี้ได้เบาะคนขับสามารถปรับไฟฟ้าได้ปรับเอนได้นะคะแล้วก็การออกแบบสีของเขาเนี่ยด้านหน้าคอนโซลหน้าด้านบนจะเป็นสีดำแล้วก็เป็นสี two-tone ด้านล่างเป็นสีเบจนั่นเองค่ะพวงมาลัยสีเบจเบาะสีเบจนะคะอันนี้ทำให้ดูกว้างนั่งสบายมากขึ้นนะคะเบาะได้เป็นเบาะหนังเลยเบาะยังแน่นๆค่ะลูกค้านะแล้วก็เบาะเนี่ย ใหม่มากนะไม่มีรอยย่นไม่มีรอยฉีกขาดใดๆนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือว่าด้านหลังเดี๋ยวด้านหลังค่อยไปนั่ง confirm ให้อีกทีนะคะเอาด้านหน้าก่อนเลยดีกว่าเนาะสำหรับพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านหุ้มหนังนะคะทั้งหมดแล้วก็มี multifunction ให้ฝั่งซ้ายมือเป็นการปรับเรื่องของการฟังเพลง FM วิทยุนะคะ CD Bluetooth ต่างๆนะคะเพิ่มเสียงลดเสียงที่ ซ้ายมือของคนขับได้เลยค่ะแล้วก็ฝั่งขวาที่ประตูจะเป็นการปรับไฟฟ้าของ กระจกมองข้างนะคะปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยค่ะกระจกทั้ง4บานก็ปรับไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ บริเวณคนขับฝั่งขวาจะมีระบบของการกันลื่นไถลด้วยนะคะเพิ่มความปลอดภัยค่ะแล้วก็มีโหมด Eco เป็นโหมดประหยัดด้วยโอ้โหคันนี้นี่นอกจากได้ไฮบริดแล้วและยังมีโหมด Eco อีกเรียกว่าประหยัดมากๆเลยนะคะมาดูคอนโซลตรงกลางกันดีกว่าค่ะตรงกลางเนี่ยจะเป็นการ เกี่ยวกับเรื่องของ media ต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็น FM AM CD USB AUX ต่างๆนะคะก็คือฟังเพลงตรงนี้ได้เลยค่ะแล้วก็ถัดลงมาจะเป็นระบบของเครื่องปรับอากาศแอร์นั่นเองค่ะรุ่นนี้จะเป็นแอร์แบบ Dual Zone สามารถปรับแยกคนขับคนนั่งได้เลยนะจ๊ะ มองลงมาด้านล่างนะคะ มีที่วางของวางโทรศัพท์ได้ไหม เดี๋ยวเอิญลองวางซิวางโทรศัพท์ได้ไหมโอเคสำหรับ iPhone ก็วางได้แบบสบายๆอยู่นะคะ แล้วก็มีช่อง AUX ชาร์จแบตได้ USB ได้นะคะ มี power outlet ด้วยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ เป็นเกียร์แบบตรง แล้วก็มีการออกแบบด้วย Piano Black นะคะ แล้วก็โทนสีเนาะก็ยังเน้นเป็นเรื่องของสีเบจอยู่นะคะ มีที่วางแก้ว 2 ตำแหน่งค่ะ ที่พักแขนของคนขับตรงนี้สามารถวางของได้ลึกอยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีช่อง power outlet ในตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค มาดูเรื่องของ Airbag ดีกว่านะคะสำหรับคันนี้เนี่ย Airbag ก็เป็น Airbag คู่หน้าเนาะโอเค ด้านในมีอะไรอีกด้านหน้าอ่ะกระจกด้านหน้ามีกระจกสองหน้าด้วยบังแดดนะคะ มีกระจกด้วยนะ ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งเลยค่ะ มีที่เก็บของเก็บแว่นตากันแดดนะคะ ปรับไฟปรับอะไรตรงด้านบนตรงนี้นะคะ ถือว่าครบค่ะ เรื่องของออปชันที่ได้มาเนี่ยครบแน่นอนนะคะ เราไปดูด้านหลังดีกว่าว่าด้านหลังเขามีอะไรให้บ้างมาค่ะ ด้านหลังถือว่านั่งสบายมากนะคะ ช่วงของ legroom ของเราไม่ว่าจะเป็นตรงขาหรือว่าบนศีรษะเนี่ยเหลือพื้นที่เยอะมากนะคะเนี่ยสูงประมาณ 163ถึง165 นั่งสบาย แล้วก็ยังเหลือพื้นที่อีกเยอะ คนที่สูง 170 180 เอิญเชื่อว่านั่งได้สบายแน่นอนนะคะ แล้วก็เบาะเนี่ยเบาะหน้าเนี่ยเมื่อกี้เอิญไม่ได้ขยับเลย เมื่อกี้เราถอยหลังมาด้วยซ้ำนะคะ ก็ยังถือว่าโอเคมากๆนะคะ ด้วยของสีของเขาที่เป็นสีเบจแล้วหลังคาก็สะอาดมากๆนะคะ หลังคาก็โปร่งด้วยทำให้รถนั่งแล้วโอ่อ่านั่งสบายไม่อึดอัดนะ มาดูเรื่องของเบาะดีกว่า เรามีอะไรบ้างนี่ที่วางแขนที่พักแขนที่พักแขนก็ค่อนข้างใหญ่นะถือว่า นั่งสบายมากๆอ่ะไม่ต้องมานั่งแขนติดกันนะคะ เวลาคนนั่งทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้ว2ตำแหน่งด้วย และก็มีแอร์นะคะ อันนี้ก็พลาดไม่ได้เลยค่ะสำหรับคนที่นั่งเป็นผู้โดยสารเนี่ยบอกว่าเวลาเรานั่งข้างหลังเราก็กังวลว่าเดี๋ยวจะไปสะกิดคนข้างหน้า เปิดแอร์แรงๆหน่อยคนข้างหน้าก็บอกฉันหนาวจะแย่อยู่แล้ว แต่อันนี้ไม่ต้องนะคะ เพราะข้างหลังเราก็มีแอร์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ยังมีลำโพงให้2ตำแหน่งนะซ้ายขวาเลย และก็มีกระเป๋าจิงโจ้ให้นะคะ ทั้งสองฝั่งค่ะ โอเค ถือว่าด้านในเนี่ยเนียบมากนะกับคันนี้ ฟังก์ชันก็ให้มาครบ ออปชันต่างๆ บริเวณของคนขับ คนนั่งซ้ายแล้วรวมถึงคนนั่งด้านหลังด้วยนะคะ ก็ครบจริงๆ เราไปดูดีกว่าเนาะว่าคันนี้เครื่องยนต์เท่าไหร่ แล้วก็ราคาเท่าไหร่ค่ะที่สำคัญเลยอันนี้คุ้มค่ามากๆแน่นอนตามเอิญมาเลยค่ะสำหรับคันนี้เอิญขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรถ NISSAN X-TRAIL 2.0 S Hybrid ปี 2017 ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะราคาออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ 324,000 ซึ่งทางโตออโต้คาร์นะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยประหยัดเงินจากกระเป๋าสตางค์ของคุณลูกค้าไป 700,000 กว่าเลย เหลือเพียงแค่ 569,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ คุ้มค่ามากๆ เรามาดูกันดีกว่าว่าคุ้มค่ายังไงอีกนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดค่ะ แล้วก็เครื่องยนต์ของเขาอยู่ที่ 2,000 ซีซีค่ะ มาพร้อมกับแรงม้า 179 แรงม้าค่ะ คันนี้ประหยัดน้ำมันแน่นอนค่ะ เพราะว่าเวลาใช้งานก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินผสมผสานกับไฮบริดนั่นเองนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคันนี้เรามาดูเครื่องยนต์ให้นะคะว่าแห้งหรือเปล่า อันนี้เอิญดูด้วยตาเปล่าบอกเลยค่ะว่าแห้งแน่นอนนะคะ แล้วก็ จุด mark เดี๋ยวดูให้นะคะ สำหรับจุด mark ต่างๆที่มาจากโรงงานนะเอิญดูแล้วยังอยู่ที่เดิมค่ะ ไม่มีรอยว่าขยับ เท่ากับว่าคันนี้เครื่องยนต์ไม่เคยยกเกียร์ไม่เคยผ่านะคะ แล้วก็จุดเม็ดอาร์คต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นซุ้มโช้คนะคะ หรือว่าคานนี่ด้านหน้าเห็นชัดมากเลย ยังอยู่เหมือนเดิม ด้านข้างด้วยนะคะ รูต่างๆยังกลมดิกนะคะ ด้านบนรูกลมแล้วก็สติกเกอร์มอก.ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่ที่เดิมเลยนะคะ เรียกได้ว่าคันนี้เนี่ย ใหม่มากนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยเอิญย้ำอีกครั้งหนึ่งนะว่าออปชั่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านในนะคะ รวมถึงราคาที่ให้มาแบบถูกมากๆ 569,000 บาทเท่านั้นเอง คุ้มค่ามากค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ไฮบริดประหยัดน้ำมันนะคะ ตอนนี้ฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็โทรมาได้เลยค่ะลูกค้าตัดสินใจได้เลยนะคะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการผ่อน หรือว่าการซื้อสดต่างๆ เอกสารที่จะต้องยื่นนะคะ โทรมาพูดคุยกับฝ่ายขายของทางโตออโต้คาร์ได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 083-777-7747 หรือ 083-777-7757 ค่ะ แล้วก็ฝากช่องทาง YouTube ไปด้วยนะคะ เพราะว่าจะได้เจอกับน้องเอิร์ดหรือน้องเก๋นะคะที่จะมารีวิวรถสวยๆ คุณภาพดีๆ คุ้มค่าในเรื่องของคุณภาพและราคาค่ะ มาพร้อมกับ Facebook นะคะ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยค่ะ หน้าเว็บไซต์ Instagram TikTok แล้วก็ Line แอดค่ะ วันนี้น้องเอิญขอลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า แล้วมาลุ้นกันค่ะว่าคลิปหน้าน้องเอิญจะมีรถอะไรดีๆ มาบอกกันอีกค่ะ สวัสดีค่ะ
จบเลยนะ
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อความรวนแปร มันไม่แคร์แล้วไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอ เดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชัก ที่ไปตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา
พี่โตจะใช้ห้องนี้ครึ่งชั่วโมงอ่ะห้ามให้คนอื่นเข้าอ่ะพี่รู้ว่ายังไงอ่ะ
มาสนใจ ใยดี
ไม่เขาจะสัมภาษณ์
คนที่ไม่มีค่าเสียงเข้าไปแล้วค่ะให้รู้ว่าตัวเอง